สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแมวกับ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะกลับมาพบทุกๆคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย คิดไปคิดมานะคะ ก็นานแล้วนะที่ไม่ได้ทำคลิปแบบเมาส์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยแมวก็เลยคิดถึงในช่วงของเมาส์ไปกรี๊ดไปนะคะ เพราะว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งนะที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ บางครั้งเนี่ยแมวก็อาจจะมีแขกรับเชิญนะคะมานั่งเมาส์มอยกันนะคะ ชีวิตที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วันนี้อีกเช่นเคยค่ะแมวก็มีเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหในโลกออนไลน์เนี่ยกำลังแบบเป็นที่กล่าวขานกันเลยนะคะ นั่นก็คือการจัดลำดับ 10 ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกในปี 2022 นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าแมวเนี่ยก็จะต้องอ่านไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยจำทั้งหมดไม่ได้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ จากรายงานของ CS Global Partners นะคะ เป็นบริษัทการตลาดยักษ์ใหญ่นะคะ และก็เป็นบริษัทชั้นนำของโลก แมวคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักบริษัทนี้นะคะ ได้ระบุถึงดัชนีความเป็นพลเมืองของโลกใบนี้ หรือว่า World Citizenship Index WCI นะคะ โดยประเมินทั้งหมดประเทศและรัฐต่างๆ เล็กน้อยทั่วโลกเนี่ยถึง 187 ดินแดนด้วยกันนะคะ และเขาก็ไม่ได้คิดเองอะไรเองเหมือนกันนะคะ เขามี 5 ปัจจัยนะคะในการ เรียงลำดับท็อป 10 ของประเทศที่น่าอยู่ในปีนี้มีปัจจัยใดบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ปัจจัยด้านความปลอดภัย ข้อที่ 2 ปัจจัยด้านโอกาสทางเศรษฐกิจ ข้อที่ 3 ปัจจัยด้านคุณภาพชีวิต ข้อที่ 4 ปัจจัยด้านการบริหารการจัดการ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย ปัจจัยด้านอิสระทางการเงิน แมวเนี่ยก็ถ้าจะมานั่งเล่าว่า 10 9 8 7 4 3 2 1 คือประเทศอะไรบ้างเนี่ยมันก็อาจจะธรรมดาไปเนาะวันนี้แมวก็เลยจะมาเมาส์มอยกันนะคะ ในประสบการณ์ของแมวนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแบบกวาดตาดูฟ้าบอย่างเงี้ยคือ 9 ประเทศแมวเคยไปมาแล้วนะคะ ก็แมวอาจจะพูดเล่าถึงทีละประเทศนะคะ เป็นในลักษณะของเราเนาะก็ถือว่าเป็นแบบ มานั่งเมาส์มอยกันนะคะ เป็นเพื่อนแมวนะคะ แล้วก็แมวเนี่ยก็จะเหมือนได้ย้อนอดีตไปด้วยว่าประเทศต่างๆที่แมวไปเที่ยวเนี่ยมีที่ไหนบ้าง จริงๆแล้วคือมันอาจจะไม่ได้มีเฉพาะใน 10 ประเทศนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะพูดถึง top 10 เนาะประเทศที่ดีที่สุด ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกใบนี้ในปีนี้ 2022 เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go อันดับที่ 10 นะคะ คือประเทศที่ไม่ค่อยไกลจากประเทศ ไทยเราเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่อยู่ในทวีปเอเชียด้วยนะคะ ประเทศนี้เนี่ยแมวชอบมากนะคะ เพราะว่าไปเนี่ยก็จะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นั่นก็คือประเทศสิงคโปร์นะคะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นประเทศที่เล็กมากทุกคนค่ะ แมวเนี่ยคิดว่าประเทศที่แมวอยู่ทุกวันเนี่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเล็กแล้วนะ ประเทศสิงคโปร์นี่คือเล็กกว่า เป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่มีคนไทยเราไปทำงานเยอะมากนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนแมวคนหนึ่งนะคะไปทำงานที่นั่นด้วยนะคะอุ้ยจริงๆแล้วเพื่อนสนิทแมวมีประมาณ3คนนะคะที่อยู่ที่นั่นนะคะก็แต่งงานไปอยู่ที่สิงคโปร์คนหนึ่งนะคะแล้วก็อีก2คนเนี่ยเป็นวิศวกรไปทำงานที่นั่นนะคะก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็เล่าว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่มากนะคะประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะสำหรับประเทศสิงคโปร์นะคะที่แมวชื่นชอบนะคะก็คือว่าแมวเนี่ยไปมาหลายครั้งมากนะคะน่าจะ ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ครั้งนะคะไม่เป็นไรไม่นับละแต่ว่าเอาครั้งที่ประทับใจที่สุดคือเป็นครั้งที่พาคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะแม่แมวเนี่ยต้องบอกเลยเนาะว่าเป็นสาวเจ้าบ้านเนาะเหมือนที่แม่เคยมาออกรายการนี้ไปแล้วเนาะปาแม่ไปใจกาดไปเอาจริงใหม่กับแม่นะเจ้าแม่ก็เป็นสาวเจ้าบ้านด้วยสาวพะเยาอยากกับเคย เดินทางท่องเที่ยวไปแอลที่ไหนเลยนะคะแล้วก็แมวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจบใหม่ๆนะคะแล้วก็ มีเงินก้อนหนึ่งก็ไม่เยอะมากแต่ก็คือสามารถพาแม่ไปท่องเที่ยวได้ก็ถามแม่ว่าแม่อยากจะไปที่ไหนแม่ก็บอกว่าแม่อยากจะไปใกล้ๆแมวก็เลยพาแม่ไปเที่ยวนะคะแล้วก็มีเครปด้วยนะใครจำเพื่อนแมวที่ชื่อเครปได้บ้างคะคนนั้นก็ไปเที่ยวกับทริปกับแม่แมวด้วยนะคะเครปเนี่ยเคยทำคลิปท่องเที่ยวยุโรปไปด้วยกันแล้วนะคะก็ไปเที่ยว ออสเตรียเนาะแล้วก็ไปเที่ยวโปรตุเกสด้วยกันนะคะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเป็นเภสัชกรชื่อกีนะคะอันนี้ยังไม่เคยบอกรายการแมวแต่ว่าเดี๋ยวถ้าไปภูเก็ตนะคะเพื่อนคนนี้เนี่ยทำงานอยู่ที่ภูเก็ตนะคะเดี๋ยวก็จะไปเม้าท์มอยกับนางด้วยนะคะตอนนั้นเนี่ยเราไปกัน4คน4สาวนะคะมีแมวมีคุณแม่มีเครปมีกีนะคะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดตอนนั้นน้ำหนักน่าจะประมาณสัก53 54อะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะเกิน55นะถ้าเกิดว่าดูรูปเก่าๆแล้วก็อย่าตกใจนะคะเพราะว่าออกเรือนเนี่ยหุ่นก็จะเป็นแม่บ้านนิดนึงนะคะแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยคือมีความสุขมากนะคะแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่แมวเนี่ยอยู่ในความทรงจำเพราะว่าเป็นประเทศแรกที่แมวเก็บเงินพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ชอบมากๆถ้ามีโอกาสกลับไปอีกแน่นอนไม่ต้องมีโอกาสหรอกคือไม่มีโอกาสก็จะหาทางไปให้ได้นะคะเพราะว่าคุยกับเพื่อนสัญญากับเพื่อนตลอดเวลาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามดูคลิปสิงคโปร์กันด้วยนะคะ อันดับที่9นะคะก็คือประเทศเยอรมนีนะคะเพื่อนบ้านของที่นี่เองนะคะสวิตเซอร์แลนด์นะคะถ้าถามแมวว่าประเทศไหนในยุโรปที่แมวไปบ่อยที่สุดนะคะแมวตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะคะคือประเทศเยอรมนีนะคะเพราะว่าหนึ่งคือ เยอรมนีเนี่ยพูดภาษาเยอรมันนะคะซึ่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยที่แมวอยู่เนี่ยก็เป็น German part นะคะเราก็พูดภาษาเยอรมันดังนั้นเวลาไปเยอรมันเนี่ยก็จะ happy เพราะว่าฟังทุกๆคนพูดได้ทุกคนพูดออกสื่อสารกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีพี่สาวอยู่ที่นั่นนะคะก็คือพี่ต้นนะคะเป็นเภสัชกรเคยสัมภาษณ์ไปนานแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปหาพี่ต้นที่เบอร์ลินด้วยนะคะแล้วก็มีเพื่อนกล้องนะคะเป็นพยาบาลอยู่ที่ เมืองแฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะคะแล้วก็ เป็นประเทศที่ค่าครองชีพไม่แพงเวลาแมวไปเที่ยวเยอรมันเนี่ยแมวต้องบอกว่าแมวกินอลังนะคะแมวชอบอลังนะคะเพราะว่าข้าวของหรือว่า ค่าบริการโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่แพงนะคะ ดังนั้นคนสวิสส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีวันหยุดนะคะ เขาจะชอบขับรถไปเที่ยวที่เยอรมนีนะคะ แล้วก็เยอรมนีเนี่ยคือไม่ต้องพูดว่าจะไปอีก เพราะมันได้ไปอีกแน่ๆนะคะ ดังนั้นคือถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปรับชมคลิปมานไฮม์นะแมวเคยพาไปเที่ยวมานไฮม์ ใช่เยอรมนีก็เป็นประเทศที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ มีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจอีกประเทศหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะติด top 10 นะคะอ้อและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ น้องชายของแมวนะคะ ก็เคยมาเรียนต่อที่นี่ด้วยนะคะ ดังนั้นคือแมวจะไปหาน้องเนี่ยบ่อยมากนะคะ วันหยุดบางทีก็คือแบบนั่งรถไฟกับน้องไปเที่ยวในเมืองต่างๆ เมืองเล็กๆน้อยๆในเยอรมนีตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องอ่ะ เสียดายมากเลย มันเป็นอะไรที่แบบเมืองเล็กๆน้อยๆเขาสวยมากนะคะ หลายๆคนคนไทยเราอาจจะรู้จักแต่เมืองใหญ่ๆเนาะแต่จริงๆแล้วเอาละไม่พูดมาก เดี๋ยวไว้จะพาไปเที่ยวเยอรมันอีกแน่นอนค่ะ ต่อไปคือลำดับที่ 8 นะคะ ประเทศนี้เนี่ยอาจจะต้องเล่า นานนิดนึง หรืออาจจะต้องมีคลิปหนึ่งคลิปเลยที่ เล่าประวัติเกี่ยวกับ ที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นบ้านหลังที่ 3 ไปแล้วนะคะ ถ้าสวิตเซอร์แลนด์เปรียบเป็นบ้านหลังที่ 2 นะ ที่นี่เป็นบ้านหลังที่ 3 ของแมวเลยนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยเคยไปอยู่ที่นี่ถึง 6 ปีกว่านะคะ เรียนจบที่นั่นนะคะ แล้วก็ทำงานที่นั่นด้วยนะคะ แล้วก็อุ้ยมีเพื่อนมีพี่มีน้องนะคะ มีอาจารย์นะคะ มีศาสตราจารย์มี professor หลายๆคนที่ยังอยู่ที่นั่นอยู่นะคะ ก็คิดถึงทุกคนเสมอนะคะ ประเทศนี้ก็คือประเทศนิฮง Japan นั่นเองนะคะ โอ้โห พูดไปแล้วก็แบบ 日本すっごく会いたいですけれども、時間がないので、でもぜひ私とアディぜひ日本へ行きますよ。ไปแน่นอนนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยคือหล่อหลอมแมวให้เป็น แมวในวันนี้เหมือนกันนะคะ ญี่ปุ่นนี่คือต้องบอกเลยว่าเป็น part หนึ่งที่อยู่ใน soul อยู่ในจิตวิญญาณได้เลย เพราะว่าการที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ทั้งคิวนะคะ ทั้งการตรงต่อเวลานะคะ ทั้งการขยันขันแข็งทำงานนะคะ เข้างานก่อนนาย เลิกงานหลังนาย รวมทั้งวัฒนธรรมการอ่อนน้อมถ่อมตน จิตวิญญาณการบริการนะคะ รวมถึงการเป็นนักแปล นักพูดที่ดีนะคะ คือโอ้โห แมวได้จากญี่ปุ่นเยอะมาก จากคนที่กินนัตโตะไม่เป็น จากคนที่กินปลาดิบไม่เป็นตอนอยู่เมืองไทยนะคะ พอไปอยู่ที่นู่นน่ะ กินเป็นทุกอย่างเลย แล้วก็happy กับวาโชกุ happy กับนิฮงโกะ happy กับอาหารญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่น บุงกะญี่ปุ่น วัฒนธรรม culture ทุกอย่างทุกสิ่งเลย คือแบบญี่ปุ่นน่ะ แมวพูดได้เลยว่า ถ้าเป็นในโตเกียวนะ ถ้าเป็นในย่านชินจูกุที่แมวเคยอยู่นะ อาจจะพูดแล้วก็หาว่าเวอร์ แต่ก็น่าจะจริงอะคือแมวสามารถปิดตาแล้วก็ให้คนอะแบบจูงมือแมวเดินแล้วแมวบอกทางได้อะคือแมวคิดว่ามันรู้ลึกถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ดังนั้นคือญี่ปุ่นไปแน่นอนนะคะ แล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นกับ จะเรียกว่าตัวเองเป็นคน local ได้ไหม เออ6 ปี 8-9 เดือนเนี่ยเรียกว่าตัวเองเป็นคน local ได้ไหมก็คิดว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวว่าจะพากินพาเที่ยวญี่ปุ่นไปทั่วเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบญี่ปุ่นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามไว้เราไปเที่ยวญี่ปุ่นแน่นอน1,000,000%ค่ะ มาถึงอันดับที่ 7 กันแล้วนะคะ ประเทศนี้นะคะเป็นประเทศที่แมวกับอดี้ไปประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะคะแล้วก็เคยคุยกับอดี้ไว้ถึงขนาดว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่น่าอยู่มากจริงๆ เป็นประเทศที่น่าอยู่จนเราพูดว่าถ้าเกิดเราแก่มา ถ้าเกิดเราเกษียณมา ประเทศนี้เป็นอีกประเทศหนึ่ง เป็นประเทศแรกเลยแหละที่เราคิดว่าถ้าเราได้ย้ายเราอยากจะไปย้ายไปอยู่ที่นี่ นั่นก็คือประเทศ The Netherlands ประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ที่แมวส่วนตัวนะคะแมวชอบนะคะ ก็คือว่าหนึ่งเลยคือถ้าย้ายไปอยู่จริงๆเนี่ยอยู่ได้ เพราะว่าคนพูดภาษาอังกฤษ well มาก คือจริง ๆ แล้วหลาย ๆ ประเทศอะพูดได้ดี แต่ต้องบอกว่าภาษาอังกฤษอะเป็นภาษาที่ 2 ของคนดัตช์เลยนะคะ เพราะว่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยพูดภาษาหลักคือภาษาดัตช์ภาษาที่ 2 คือภาษาอังกฤษ เพราะเขาทำมาค้าขายกับประเทศอังกฤษเนาะอยู่ใกล้ ๆ กันอะไรเงี้ย ดังนั้นคือคนจะพูดภาษาอังกฤษได้แบบ perfect นะคะ แล้วก็คือเวลาเราไปเที่ยวที่นั่นเนี่ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษได้แบบไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็คนน่ารักนะคะ ค่าครองชีพไม่แพงนะคะ บ้านไม่แพง ที่บอกว่าไม่แพงเนี่ยไม่ใช่ว่าแม้มีตังค์นะ แต่คือมันไม่แพงเท่าสวิตก็เลยบอกว่ามันไม่แพงนะคะ คือสามารถที่จะซื้อบ้านซื้อรถใช้ชีวิตอยู่ตอนแก่ได้อย่างสะดวกสบายเลย แล้วอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าเป็นประเทศที่มีบินตรงจาก อัมสเตอร์ดัมไปกรุงเทพนั่นเองนะคะ คือถ้าเกิดว่าแม้ไม่ได้กลับไปอยู่เมืองไทยตอนแก่นะคะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกมาหนึ่งประเทศเนี่ย มันก็จะเลือกที่นี่เลยค่ะเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่มาประทับใจ อ๋อและอยากจะไปอยู่ จริงๆแล้วประทับใจทุกประเทศแหละ แต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกประเทศไหนที่อยากจะไปอยู่ตอนแก่ที่ไม่ใช่ไทยคำตอบนั้นมีคำตอบเดียวนั่นก็คือ The Netherlands ประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองค่ะ แล้วสวยด้วยนะ กังหงกังหัน ไม่รู้ว่าน่ารักอะ่ะ ถ้าเกิดว่ามีนาเมษาปีนี้นะคะ ปีนี้เลยนะ 2022 นะ ถ้าเกิดว่าเปิดหมดแล้วทุกสิ่งอย่างอันนะคะแม่อาจจะพาทุกคนไปเที่ยวทุ่งทิวลิปนะคะ ต่อไปเป็นลำดับที่ 6 แล้วนะคะลำดับที่ 6 เป็นประเทศเดียวที่แมวยังไม่เคยไปนะคะ แต่ว่าก็สอบถามข้อมูลจากสามีนะคะ สอบถามข้อมูลจากอดีนะคะ เพราะว่าอดีเคยไปเรียนภาษาอังกฤษที่นั่นนะคะ ค่อนข้างไกลจากที่ยุโรปนะ ไกลจากสวิสมากเลยนะโอ้นางก็ไปเนาะโอ้ลดเนาะอังกฤษนางก็ไม่ไปนางไปถึงนู่นเลย ไม่เพราะว่าอดีนะเขาชอบธรรมชาตินะคะ แมวก็ต้องไปให้ได้สักครั้งนะคะ สักครั้งหนึ่งต้องไปให้ได้เพราะประเทศนี้คือตอนเด็กๆอ่ะในฝันนะมี 2 ประเทศคือสวิตเซอร์แลนด์กับนิวซีแลนด์อ่ะประเทศนี้ก็คือประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งจะต้องไปให้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนรักนะคะอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ อาจจะมีเพื่อนอยู่หลายประเทศนะคะ แต่ก็เป็นข้อดีของเรานะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะมีไกด์ท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เพื่อนแมวคนนี้ก็เล่าให้ฟังว่าความสวยงามทางธรรมชาติของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็ไม่แพ้สวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ แต่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแบบ popular กว่านะคะอาจจะพูดได้เลยว่าเป็น the most beautiful country in the world นะคะ เพราะว่าการคมนาคมของเขาเนี่ยคือเข้าถึงทุกหย่อมหญ้า แต่ที่ ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยอาจจะยากหน่อยนะคะ เวลาจะไปที่ไหนที่ไหนเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันอะไรเงี้ยเพราะประเทศเขาใหญ่เนาะแล้วก็เขามีหลายเกาะใช่ไหมคะแล้วก็การเดินทางเนี่ยบางทีอาจจะแบบวันหนึ่งอาจจะมีรถทัวร์สักเช้าคันหนึ่งบ่ายคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าจะไปในที่สวยๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาเดินทางนานนะคะแต่ว่าแมวเนี่ยเคยพูดกับอดีว่าจะต้องมีครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะไปเช่ารถแคมป์นะคะเป็นรถที่แบบขับไปด้วยนะคะแล้วก็แคมปิ้งได้นะคะอาดีบอกเลยว่าถ้า ประเทศที่สวยที่สุดในโลกคือสวิตเซอร์แลนด์ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็ไม่แพ้เลยนะพูดอย่างนี้แล้วมันน่าไปไหมคนรักธรรมชาติคนชอบธรรมชาติคนชอบภูเขาคนชอบทะเลสาบคนชอบหิมะอะไรอย่างเงี้ยดอกไม้นานาพันธุ์อย่างเราอะไรเงี้ยก็ต้องไปสักครั้งหนึ่งใช่ไหมคะไปแน่นอนเหมือนกันค่ะอีกประเทศหนึ่งทดไว้เลยประเทศนี้ไม่เคยไปต้องได้ไป ลำดับที่5แล้วนะคะประเทศนี้นะคะสำหรับแมวนะคะพอพูดชื่อประเทศมาปุ๊บเนี่ย อันดับแรกที่เด้งขึ้นมาบนหัวเลยคือผู้ชายหล่อมาก ผู้ชายหล่อมากเป็นประเทศที่แบบว่า โอ้เท่าที่เคยไปมานะคะแมวคิดว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ผู้ชายหล่อแล้วก็แต่งตัวดีมี taste หรือว่าแมวอาจจะไปตอนหน้าร้อนไหมอาจจะเกี่ยวนะเพราะว่ายุโรปเนี่ยเวลาหน้าร้อนนะคนจะแต่งตัวกันแบบชิลๆชิคๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เป็นประเทศที่อากาศดีนะคะ ช่วงที่เราไปมันอาจจะอากาศดีหรือเปล่าใช่อาจจะมีช่วงที่อากาศไม่ดีแต่ที่ตอนที่เราไปเนี่ย happy trip มากนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยไปอีกแน่นอนนะคะก็ถ้าเช่นเดิมค่ะถ้าไม่มีโอกาสก็จะหาเวลาไปจนได้นะคะเพราะว่าประเทศนี้คือประเทศที่น่ารักนะคะบ้านเบิร์นเขาก็จะแบบจุกจิกจุกจิกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแมวประทับใจคนไทยแมวไม่แน่ใจนะว่าพี่คนนั้นชื่ออะไรแต่ว่าตอนที่แมวไปเที่ยวที่นั่นนะคะพูดชื่อประเทศก่อนประเทศสวีเดนใช่เดี๋ยวจะเมาส์จนลืมชื่อประเทศนะคะแล้วก็ที่ตรงนั้นที่แมวไปเนี่ยก็จะมีพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะคือถ้าพี่ได้ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยแมวจะดีใจมากเลยนะคะไม่รู้ว่าพี่ได้ดูไหมนะคะเป็นคนไทยที่ขายไอศครีมใครรู้จักพี่คนนี้บ้างไหมคะคิดถึงนางจังเลยนางน่ารักมากเลยนะคือแม้ว่าเดินเล่นกับอาดี้เนาะแล้วก็แบบพี่คนเนี้ยขายไอศครีมแล้วแมวกับอาดี้เนี่ยก็เลยเดินเข้าไปซื้อไอศครีมนะคะแล้วก็แมวกินไอติมเสร็จอ่ะเขาก็ยังชวนคุยนะคะแล้วเขาก็เหมือน แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ให้ไอติมกินฟรีอีกคือแมวเดินผ่านไปเดินเที่ยวตามที่พี่เขาบอกมาแล้วแล้วค่ะกลับก็เดินกลับอะไรเงี้ยพี่เขาจำได้พี่เขาก็แบบเรียกมากินไอติมอีกอะไรเงี้ยเป็นแบบเหมือน stand alone เป็นร้าน stand alone ที่แบบอยู่บนเหมือนฟุตบาททางเดินอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบขายไอศครีมกัน2คนตายายน่ารักมากนะคะประทับใจมากนะคะเลยทำให้ทริปนั้นเนี่ยรู้สึกว่าชื่นชอบสวีเดนนะคะแล้วก็แมวเนี่ยได้ไปเที่ยวที่ สวนสาธารณะที่นึงนะคะคือคน local ทำกันก็คือนั่งอ่านหนังสือเอาขนมมากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนหลับบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบบเอาหมอนปิดหน้าเอาหมวกปิดหน้าหรือว่าบางทีก็แบบเอาหนังสือที่อ่านอยู่ปิดหน้าแล้วก็นอนฟังเสียงนกเสียงน้ำ ทำบ้างสรุปหลับ สุดฤทธิ์หลับกัน2คนสามีภรรยาแมวกาดี้หลับไปจนถึงแบบตอนเย็นเลยอะไรเงี้ยคือแบบเป็น feeling ที่กู๊ดมาก ชอบมากค่ะจริงสวีเดน เรามาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วนะคะสำหรับแมวนะที่นี่เนี่ยคือประเทศที่ ถ้าเกิดว่าสวิสสวยอันดับ 1แมวให้ที่เนี่ยเป็นอันดับ 2 ยังไงที่นี่ก็ให้อันดับ 2 ให้ที่ 1 ไม่ได้เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นที่ 1 ในใจ ก็เป็นประเทศนี้เลยค่ะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่แบบ สวยมาก คือถ้าแบบไม่เคยมาสวิตนะแล้วคือไปนอร์เวย์ก่อนนะ ตอนนั้นน่ะอาจจะแบบไปขอเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ย ไปขอแบบไปบนบานศาลกล่าวอะไรอย่างเงี้ยที่โบสถ์ว่าขอให้ได้มาอยู่นอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ย คือนอร์เวย์คือสวย มาก คือบอกได้เลยว่าไม่แพ้สวิตนะคะ บางมุมเนี่ยสวยกว่าสวิตอีก แต่คือแบบว่าที่นอร์เวย์เนี่ยจะมีความแตกต่างกับสวิตแค่ว่าสวิสเนี่ยจะเป็นเมืองแห่งทะเลสาบเนาะ ที่นอร์เวย์เขาจะเป็นเมืองแห่งทะเล ทะเลสาบเขาก็มีค่ะ แต่ว่าเวลาไปล่องฟยอชอะไรเงี้ย ไปล่องเรืออะไรเงี้ย มันก็จะร่องในเรือน้ำเค็ม แต่ในความรู้สึกแมวอะเราร่องเรือที่ สวิสอะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็น น้ำเค็มเหรอทำไมเรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในทะเลสาบเพราะว่าที่นี่มันเหมือนมันมีความคล้ายคลึงกันมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่มาชอบนะคะ คือบ้านทรงแบบ ไวกิ้งอะไม่รู้ว่าเขาแมวเรียกถูกไหมนะคะ ที่แบบจะเป็นแบบสีแดงๆเขียวๆแล้วแบบสลับสีกันน่ารักมาก ตอนนั้นเนี่ยก็ไปหน้าร้อนนะ5 ทุ่มพระอาทิตย์ยังสว่างอยู่เลย <laughs> พระอาทิตย์ยังสว่างอยู่เลย5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคราวหน้าถ้าได้ไปอ่ะจะมีโอกาสก็จะไปในช่วงที่มันเป็นช่วงNorth Light เป็นช่วงของ ออโรราเนาะภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะแสงเหนือจะเป็นในช่วงของแสงเหนือนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นกับตานะคะเคยเห็นแต่ในรูปนะคะ ก็จะต้องมีอีกสักทริปหนึ่งนะคะ แต่มาคิดว่านอร์เวย์เนี่ยควรจะเป็นทริปที่แบบไปกับเพื่อนสาวอะจะสนุกเพราะว่าเหมือนแบบ มันจะต้องมี activity มันจะต้องดีดตลอดเวลามันต้องกรี๊ดกร๊าดอย่างเงี้ยคือไปกับแฟนเคยไปแล้วไง แล้วอาดี้เขาก็บอกว่า ความสวยงามเขาไม่ต่างจากบ้านเราเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แสงเหนือใครอยากไปดูบ้างคะ เม้นต์มาหน่อยค่ะ ถ้ามีคนอยากไปดูเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวแมวจะได้ไปเที่ยวปีนี้เลยไหมปีนี้เลยไหมจัดเลยไหมต้องติดต่อเพื่อนสาวก่อน Top 3 แล้วนะคะ อันดับที่ 3 นะคะ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่ไปแล้วก็ชื่นชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนแมวที่อยู่ประเทศนี้เนี่ยก็จะมาเยี่ยมด้วยนะคะเป็นสาวเจ้าเจียงใหม่นะเจ้าสาวมชนะเจ้าก็จะมาแอลหาแมวนะเจ้า ประเทศนี้นะคะ เมืองหลวงคือ เฮลซิงกินะคะ ประเทศอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกประเทศฟินแลนด์นะคะ ประเทศฟินแลนด์เนี่ยก็ฟินสมชื่อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะคะ โดยเฉพาะนะคะ หน้าหนาวเนี่ยฟินมาก อากาศติดลบ โอ้โห 20-30 บางปีคือแบบข้างบนข้างบนหน่อยก็ 40 อะไรเงี้ยนึกว่าอยู่รัสเซียนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคะ แต่แมวยังไม่เคยเจอหนาวขนาดนั้นนะคะ ที่แมวไป ฟินแลนด์แล้วหนาวที่สุดน่าจะอยู่ประมาณที่แบบ-5 -10 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือประมาณสวิสอย่างเงี้ย แต่ก็คือที่นู่นเขาจะหิมะคือแบบโอ้โห สวิตมาท่วมแล้ว ฟินแลนด์ท่วมกว่า ฟินแลนด์ท่วมมากนะคะ แล้วก็เคยมีแฟนเก่าเนาะเป็นคนฟินแลนด์เนาะก็คือเคยเกือบจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแล้ว อันนี้คือแมวเคยเล่าไปแล้วนะอัตชีวประวัติแบบย่อๆก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เพื่อนแมวก็ ทำงานอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ อยู่ที่นั่นนานแล้วนะคะ มีลูกนะคะ ก็น่ารักนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสาวแล้วว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเพื่อนมาเที่ยวนะคะ ก็จะเอาเพื่อนเนี่ยมาเม้าท์มอยกันนะคะ ว่าชีวิตที่ฟินแลนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ มีหลายๆคนที่ติดตามแมวนะคะ ก็มาจากฟินแลนด์ด้วยนะคะ ต้องกราบขอบคุณด้วยนะคะ พูดว่าอะไรนะ Kiitos paljon ใช่ไหมคะ Kiitos paljon แปลว่าขอบคุณภาษา Finnish นะคะ แล้วก็แมวจะไปอีกแน่นอนนะคะ ชื่นชอบนะคะ แล้วก็แมวชอบอันนี้ด้วย muikku ปลาตัวเล็กๆอ่ะเหมือนปลาคล้ายๆมันไม่ใช่ปลาซิวนะ แต่แมวเขาชอบเรียกว่าปลาซิวทะเลปลาซิวฟินแลนด์มันจะเป็นตัวประมาณแบบนิ้วก้อยอย่างเงี้ย นิ้วก้อย นิ้วโป้งอะไรตัวใหญ่ๆเนี่ยแล้วเอาทอดกับโรยเกลือ อร่อยมากเนี่ยพูดถึงฟินแลนด์คิดถึง muikku อาดี้ชอบแซวแมวนะ เคยไปเที่ยวกับอาดี้ไงอาดี้บอกว่าเธอ เนี่ยอาหารของเธอ muikku ปลาน้อยทอดอร่อยมาก คิดถึงแล้วเนี่ยคิดถึงแล้วอยากไปเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนสาวมาจะพามาเม้าท์มอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาจะไปเยี่ยมนางด้วยนะคะ ฟินแลนด์นี่ก็ไปแน่นอนค่ะ1,000,000%ค่ะ ลำดับที่2นะคะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่มีความเข้มแข็งนะคะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนี่คือแบบ คือยกให้เลยนะประเทศนี้ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่เราไปเที่ยวต่อจากสวีเดนนะคะและอยู่ใกล้ๆกันนะคะเป็นประเทศที่เล็กๆนะคะน่ารักนะคะในเมืองหลวงเขาน่ารักมากเลยนะคะโคเปนเฮเกนนะคะประเทศนี้ก็คือประเทศเดนมาร์กนะคะประเทศเดนมาร์กเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่เงียบๆเรียบร้อยถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วบอกว่าอุ๊ยเงียบจังเลยไม่มีอะไรถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วบอกว่าเฮ้ยเธอทำไมคนน้อยจังเลยอะอะไรเงี้ย นี่เลยค่ะเงียบกว่าค่ะ คือซูริกเนี่ยน่าจะแตกแตนกว่าโคเปนเฮเกนนะคะคือโคเปนเฮเกนเนี่ยก็คือ โอ้โหคนเยอะมากจากหลากหลายนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยคือมีผู้อพยพเยอะนะคะแล้วก็คือคนในเมืองเนี่ยจะแบบเยอะแยะมากมายนะคะสถานีรถไฟนะคะ สวนสาธารณะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น piazza เป็นลานกว้างๆเนี่ยโอ้โหคนจะออกมาเริงร่ามากนะคะแล้วก็แมวเนี่ยเคยไปกินอาหารอาหารหนึ่งเป็นเหมือนปลาแบบ คล้ายๆปลาส้มอ่ะปลาอะไรอ่ะคือมันกลิ่นแรงมาก คือคิดว่าที่สวีเดนก็มีนะคะแต่ว่าที่เดนมาร์กก็มีเหมือนกันนะคะคือแบบมันกลิ่นแรงมากแต่มันอร่อยอ่ะโอ้คือแบบตอนนั้นคิดนะคือถ้าฉันได้ข้าวสวยนี่คืออร่อยมากเพราะว่าตอนนั้นนะคือเหมือนกับนั่งรถไฟมั่วๆจาก ในเมืองนะคะคือแบบเหมือนจิ้มเอาอ่ะกับอาดีจิ้มเอา อ่ะลงสถานีนี้ตารางรถไฟมันลงสถานีนี้ก็ไปสถานีนี้ก็แล้วกันนั่งออกไปประมาณชั่วโมงนึงไปลงที่ไหนไม่รู้ค่ะแล้วก็คือแบบเดินเข้ามาในร้านอาหารแบบเป็น local อะไรเงี้ยแล้วก็เราต้องลองอาหารที่มันเป็น local อะไรเงี้ยแล้วก็ได้กินสมใจนะคะอาหารนั้นก็แบบอร่อยนะคะอาดี้เป็นเมนูอะไรเป็นเนื้อ เนื้อแกะหรือเนื้อแพะอะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นแบบคล้ายๆสเต็กอะก็อร่อยน้ำสตูเขาอร่อยมากจำชื่อเมนูไม่ได้แต่อร่อยมากจริงๆนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่น่ารักมากเดินเที่ยวในโคเปนเฮเกนน่ะคือแบบ2วันจบอะไรเงี้ยช้อปปิ้งก็เลิศอะไรเงี้ยของเขิงคือเต็มไปหมดเขาอยู่กระจุกกระจุกอยู่ใกล้ๆกันนะแบบสะดวกสบายนะคะเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ เป็นประเทศที่จะต้องไปอีกอย่างแน่นอนอีกแล้วไปทุกประเทศเลยไปแล้วไปอีก และแล้วเราก็มาถึงประเทศที่น่าอยู่เป็นอันดับที่1ของโลกแล้วนะคะไม่ต้องพูดมากค่ะนั่นก็คือประเทศนี้นะคะสวิตเซอร์แลนด์ประเทศของเราเองนะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะพาไปเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะความสวยงามไม่ต้องพูดถึงนะคะแม้วจะพาทุกคนมาดูคะแนนก็แล้วกันค่ะว่าเขาได้คะแนนเป็นยังไงบ้างทำไมเขาถึงเป็นอันดับ1ของปีนี้นะคะทางด้านความปลอดภัยนะคะคะแนนเต็ม100ได้ไปถึง94คะแนนนะคะถือว่าสูงที่สุดในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะโอกาสทางเศรษฐกิจนะคะสูงถึง82คะแนนนะคะคุณภาพชีวิตนะคะโอ้โหอันนี้คือไม่ต้องสืบนะคะคุณภาพชีวิตเท่าที่มาเห็นนะคะในตารางเนี่ย top 10ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตสูงที่สุดนะคะใน top 10ของประเทศเหล่านี้นะคะอันดับต่อไปนะคะก็คืออิสระทางการเงินนะคะสูงถึง81คะแนนนะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีคนที่ เป็นหนี้เสียรวมถึงองค์กรนิติบุคคลนะคะแล้วก็เป็นบริษัทใหญ่ๆนะคะคือมีหนี้เสียเนี่ยน้อยมากนะคะแล้วก็ประชาชนที่นี่เนี่ยจะขาดแคลนในเรื่องของเงินเนี่ยน้อยมากนะคะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะให้การสนับสนุนทั้งหางานให้นะคะทั้ง ช่วยเหลือทางด้านการเงินถ้าเกิดเรามีไม่เพียงพอนะคะแต่ว่าเราก็ต้องคืนเขาด้วยนะโอ๊ยระบบอะไรพวกนี้เดี๋ยวว่างๆมาจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะแต่เอาเป็นว่าประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่ได้ที่1และทั้ง10ประเทศที่พูดมาเนี้ยทุกคนเห็นด้วยกับรายงานชิ้นนี้ไหมคะสำหรับแล้วนะแมวก็ถือว่าเห็นด้วยนะ อันดับ1เลยอ่ะเลิศจังเลยอ่ะดีใจ <laughs> สวิตเซอร์แลนด์แมวจะไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทุกๆคนที่ติดตามแมวนะคะหรือทุกๆคนที่รู้จักสวิสเนี่ยก็น่าจะแบบรู้จักที่นี่กันดีอยู่แล้วนะคะว่ามันมีความ เป๊ะมันมีความปลอดภัยมันมีความ สะดวกสบายนะคะรวมไปถึงมันมีสวัสดิการที่ดีอย่างไรบ้างนะคะก็แมวเคยพูดไปเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วนะคะก็จะพยายามสรรหาเรื่องราวใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังอีกในอนาคตนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสงสัยไหมว่าอเมริกาจีนรัสเซียอะไรเงี้ยที่เป็นประเทศแบบ top อะไรเงี้ยรวมถึงประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของการจัดลำดับของสถาบันนี้นะคะอเมริกาอยู่ที่อันดับที่20นะคะประเทศจีนอยู่อันดับที่76และประเทศรัสเซียอยู่อันดับที่82นะคะเท่าที่แมวอ่านคอมเมนต์ดูนะคะเขาบอกว่าใน3ประเทศนี้มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูงก็อาจจะมีคนแบบรวยก็คือแบบรวยมากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนจนก็คือจนมากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะมีความเหลื่อมล้ำตรงนี้อยู่ความเศรษฐกิจการเข้าถึงโอกาสในด้านการจัดการการเงินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากพอเท่ากับโซนยุโรปนะคะดังนั้นคือก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งมั้งที่ทำให้3ยักษ์ใหญ่มหาอำนาจของโลกนะคะก็ มีอันดับที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ประเทศไทยของเราล่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ อยู่ในอันดับที่ 71 ค่ะ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ การจัดลำดับนะคะของ บริษัทการตลาดและที่ปรึกษาชั้นนำของโลกนะคะ CS Global Partners นะคะ ก็เอามาเล่าในสไตล์ของแมวนะคะ ให้กับทุกๆคนได้รับรู้นะคะ แล้วก็ประเทศที่พูดมานี้นะคะ ดูแล้วแต่เป็นประเทศที่แบบสวยงาม เป็นประเทศที่มีความประทับใจที่แตกต่างกันออกไป และแน่นอนแมวจะไปอีกนะคะ รวมทั้งหลายๆประเทศที่ไม่ได้พูดมานะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปด้วยนะคะ เดี๋ยวสักคลิปหนึ่งแมวอาจจะมานั่งเล่าว่าแมวเคยไปเที่ยวประเทศไหนในโลกใบนี้บ้างนะคะ ประเทศไหนมีความประทับใจอย่างไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าแมวไปเที่ยวมากกว่า 10 ประเทศที่พูดมาเมื่อข้างต้นนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดึกแล้วนะคะ ก็ต้องขอตัวไปล้างหน้าอาบน้ำนะคะ ส่วนอาดี้เนี่ยก็ ขึ้นนอนไปแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งเมาท์มอยกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันมีกิจกรรมหน้าหนาวอะไรบ้างนั้น ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่าแชร์ได้ก็ช่วยแชร์ด้วยนะคะ จะ 20,000 ซับแล้วทุกคนค่ะ ตื่นเต้นมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะมาไกลขนาดนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนด้วยนะคะที่ Subscribe แล้วก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอยคอมเมนต์ตลอดเวลาเลยนะคะ ใครที่ไม่ให้คอมเมนต์นะคะ เข้ามาดูเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขเช่นเดิมค่ะ ส่งความสุขให้กับทุกๆคนจากรัฐซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย